ที่ร้านวันนี้มีบริการตัดหูกระจกด้วยนะครับผมนะ ตัดหูกระจกให้มันสั้นลงนะครับ ปกติมันจะยาวกว่านี้เนาะเนี่ย
มันจะไปชนนั่น
มันจะไปชนกระจกรถ
ใหญ่
คนอื่นเขารถใหญ่เขานะครับคือ อันนี้เป็นรถพีวินเขานะ เขาต้องการตัดออกนะครับผมตัดออกให้เขาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อให้มันสั้นลงเป็นกระจกเดิมติดรถนะครับ
ประมาณนี้
นะฮะแต่ว่าถ้าสมมุติว่า เราไปซื้อกระจกใหญ่สั้นมาเนี่ยมัน ก็จะสั้นไปเดี๋ยวผมให้ดูรถผมนะมันก็ นี่นะ ล็อกอีกกระจกใหญ่สั้นเนี่ยมันก็จะสั้นเกินไปนะครับผม
สั้นเกินไป
สั้นเกินไปมันไม่พอนะครับเนี่ยนะ เนี่ย ใหญ่สั้นมันสั้นเกินไปมันไม่พอดีนะครับ จึงต้องเอาของเดิม
มันก้านมันยาวอยู่แล้ว
รูป การมันยาวอยู่แล้วแต่ว่าเขาใช้ รูปภาพมันจะมองชัดกว่าของเทียมนะครับผม เลยต้องการตัดนะ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะ
นี่เขา ช่างเขาก็จะใส่นะครับนี่
จะใส่แล้ว กระจก อันนี้ เอาหมุนผิดขา
มันก็จะพอดี มันก็จะไม่สั้นไม่ยาวมันก็จะพอดีพอดี ถ้าใครจะทำก็มาทำ ตัดประมาณข้อมือหนึ่ง ข้อมือหนึ่ง แต่พอดีเลย แล้วเรามองเห็นด้วย
ตอนนี้จะตาลายหน่อยเนาะเพราะว่าหมุนอยู่
หมุน <laughs>
รู้สึกว่า มันจะหมุน
แล้วก็เชื่อมต่อกัน
อ๋อ ตับหนึ่งตับหนึ่งนะ ใช่ อีกรอบหนึ่งได้ไหม สองรอบไว้ได้อยู่ สุดละ มาเนี่ย งงหมุนแล้วก็งง
เมาซ่า
เนาะหมุนไปซ้ายไปขวา
นี่
เอา ได้ละ
ได้ป่ะเนี่ย
ได้ละเนี่ย นี่นะ
เห็นไหม เป็นยังไง
จะสั้นลง
สั้นลงเราจะพอดีพอดี แล้วก็จะมองเห็น
ปรับได้เหมือนเดิม
เพราะตอนนี้มันเป็นกระจกของแท้ครับติดรถของติดมากับรถ
อันนี้มัน
พวกเวฟของเวฟ
อันนี้เป็นความคิดของเจ้าของรถเนาะ นี่ใส่ข้างนี้นะ แวบ ลักมันก่อน ลักมันต้องอยู่ตำแหน่งนี้นะ นี่ หมุนบัดเลย
แล้วก็ลง จะพอดี ปั๊บนะ
อันนี้คือตัดแบบบ้านๆนะครับนี่นะ
แต่ธรรมดาธรรมดา แต่ไม่ค่อยสวยดูดิ
เนี่ย อันนี้คือตัดแบบบ้านๆนะครับเนี่ยให้ดู
โอ้โหเป๊ะเลย
เป็นไงพี่เป็นไง
โอเคเลย
นะ
จะไม่โดนมันก็ จะตรงกับ
แฮนด์
นะ
ช่วงระยะแฮนด์พอดี
เนี่ยมันจะไม่โดนกระจกเขาที่ยื่นออกมาก็จะพ้นปุ๊บ
ครับ <laughs> พอดี
เห็นเหมือนเดิม
<laughs> เหมือนเดิม
เห็นเหมือนเดิม
เห็นเหมือนเดิม
ยิ่งไม่ต้องอันนี้แล้วไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะโดน
เออ
กระจก
ครับ
รถชาวบ้านเขา
เออ
บางถ้าเราไม่ตัดมันก็จะปั๊บ
อ่าอ่า
ถ้าเดิมๆนะก็จะชนปั๊บปั๊บ
เออ ชนแน่นอนโอกาสชนสูง
ใช่ ใช่อันนี้ไม่โดนเลย
มี โอกาส ชนแทบไม่มีนะ
ไม่มี
มันสั้นมันสั้น
น่าจะไม่มีเลยน่าจะประมาณ
มันแคบแคบเท่าตัวเราหน่อย
100% มั้ง
100%
น่าจะไม่โดน เพราะว่า คิดมาหลายปีแล้ว
คิดมาหลายปี
ว่าจะทำใช่ นี่จะทำคน
พี่เขาเป็นคนแปลกพี่เขาเป็นคนแปลกคนเดียวหรือว่าพี่เขาอาจจะมีคนแปลกหลายคนนะครับ
บางทีคนก็อาจจะชอบ
อาจจะมีคนคิดแบบนี้หลายคนอยู่นะแต่ว่า ไม่รู้ว่ามีคนทำ
เขาก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะทำออกมาดีหรือเปล่าอันนี้เราก็ลองทดลองไง
นะ นี่ทดลองนะถือว่าใช้ได้
น่าจะดี
ถือว่าใช้ได้นะพี่เนาะ
ใช่โอเค
ได้เลยเนาะ เนี่ยเรียบร้อยนะเนี่ย
แล้วสวยด้วยพอดีด้วย
ครับสวยด้วยนะครับ อันนี้ผมก็ตัดตรงนี้แหละนะครับอันนี้มือสมัครเล่นนะครับผมตัดให้ได้อยู่นะครับ
แต่ตัดอันนี้ไว้เฉยๆไม่เป็นไร
เนี่ยนะ
ถ้าทำจริงๆก็จะทำสวยกว่านี้
ถ้าทำจริงๆถ้ามีคนทำให้ทำอาจจะสวยกว่านี้นะครับ
อันนี้ทำทดลองเฉย
อันนี้คู่แรกในชีวิต <laughs> โอเคครับประมาณนี้แค่นี้ไปแล้วนะครับ
ๆน่าจะมีคนดูเนาะ
ให้ดูเบรกอันนี้เบรกรุ่นแรกครับนี่เบรกรุ่นแรกเลยนะ นี่เบรกรุ่นแรกเลยยังอยู่นะครับผม
ยังอยู่ยังอนุรักษ์ไว้อยู่
นี่นะ รุ่นแรกนี่ปั๊มเทียมด้วยนะครับแล้วก็สายเทียม
ยังอนุรักษ์ไว้อยู่
ทุกอย่างเทียมหมดอนุรักษ์ไว้อยู่นะครับแล้วก็ปั๊มบนก็เป็นของเทียมอยู่เลยนะ
ตัวอิดเลย
ไปแล้วนะครับผม